สวัสดีวันศุกร์ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้าเวลา 9 โมงนะคะ เกือบจะ 10 โมงแล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 เป็นยังไงคะ วันนี้มีความสุขไหมคะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันดีไหมคะ วันดีคือทุกๆวันนะคะ ไม่ได้ต้องไปดูปฏิทินว่านะคะ วันไหนฤกษ์งามยามดี วันที่เราได้คิดดีพูดดีทำในสิ่งที่ดี วันที่เราอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ นั่นแหละค่ะ คือวันที่ดีนะคะ เวลาที่เราได้คิดนะคะ ว่าวันนี้วันดีนะคะ มีความสุขนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เราจะทำนะคะ เราจะทำนะคะ ด้วยความตั้งใจ เราจะทำนะคะ เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเรานะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะนะคะ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปัน ขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะ เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะคะ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะคะ วันนี้จะเป็นไลฟ์แบบกระชับนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมคะ เป็นวันทำงานหรือว่า นะคะ เป็นวันอะไรนะคะของคุณนะคะ บางคนก็หยุดใช่ไหมคะวันนี้นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ บางคนก็ทำงานก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันทุกที่ทุกเวลา คนที่มีความสุขได้นะคะ ทุกวันทุกที่ทุกเวลาคือคนที่รักตัวเอง เพราะว่าไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอดีตนะคะ ให้อภัยตัวเองนะคะ ในสิ่งที่เคยผิดพลาด อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีอะไรที่ต้องทำบ้างคะในวันนี้นะคะ ทำให้ดี ทำให้มีความสุข ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะว่านะคะ คนที่เรารักคนในครอบครัวนะคะ จะชื่นชมนะคะ จะดีใจนะคะ กับนะคะ การที่เราทำในสิ่งที่ดีนะคะ คนที่มีจิตใจที่เป็นนะคะมุทิตาจิตนะคะ ชอบเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ เป็นคนที่รักเราเนี่ย เขาก็จะยินดีชื่นชมไปกับเรา แต่คนที่ขาดแคลนนะคะ เขายังไม่มี เขาก็ไม่มีคำชื่นชมนะคะ ไม่มีคำรู้สึกนะคะ คำพูดดีๆให้กับเรา ฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ บางคนไปคาดหวังว่านะคะ พ่อแม่นะคะ คนรักนะคะ ต้องนะคะ อยู่ฝั่งเราสิ ต้องแสดงความยินดีกับเรา ต้องดีใจกับเรานะคะ มันไม่เสมอไปนะคะ มันไม่เสมอไปนะคะ ใครที่นะคะ ครอบครัวเป็นใจเดียวกันนะคะ ครอบครัวไปในทางเดียวกัน คิดพูดทำดีนะคะ มีน้ำใจไมตรี เห็นนะคะ ลูกหลานทำในสิ่งที่ดีก็ชื่นชมยินดีไปด้วยเนี่ยนะคะ ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ไม่ได้ชื่นชมดีใจกับความดีกับสิ่งที่เราได้ทำนะในสิ่งที่ดีเนี่ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจงทำดีต่อไปนะคะ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีและก็มีความสุขได้นะคะ เดี๋ยวคนรอบข้างเดี๋ยวเขาก็จะดีเองค่ะ เหมือนน้ำหยดลงหินนะคะ ทุกวันหินมันยังกร่อนใช่ไหมคะ จิตใจของคนพฤติกรรมของคนนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะเอง ไม่ดีก็ไม่เป็นไร นะคะเราภูมิใจเรารู้สึกดีเรามีความสุขด้วยตัวเราเองแค่นั้นพอค่ะแค่นั้นพอจริงๆนะคะอย่าไปคาดหวังนะคะบางทีนะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะก็มาในรูปแบบนะคะ ของคนในครอบครัวนะคะของลูกของเต้านะคะของพ่อของแม่นะคะฉะนั้นแล้วนะคะเรารู้ว่านะคะเราเกิดมาทำไมเรามีหน้าที่ทำอะไรทำให้ดีให้มีความสุขนะคะเดี๋ยวผลนะคะที่ดีที่เกิดจากความสุขและพลังความดีที่เราได้ทำนะมันจะส่งนะคะผลให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุขความราบรื่นผ่านสบายเจอคนที่ดีนะคะเจอโอกาสที่ดีเจองานที่ดีนะคะเงินทองนะคะมากมายตามเข้ามานะคะเดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะจริงไหมคะเห็นด้วยไหมคะว่าความดีอยู่ที่เรานะคะ เราทำดีเราคิดดีเราพูดดีเราทำในสิ่งที่ดีก็เป็นผลดีกับตัวเรานะคะหน้าที่ของเราก็ทำชีวิตของเรา ให้ดีนะคะอันนี้คือหน้าที่นะคะหน้าที่ของเราเราเกิดมาเราต้องมีความสุขนะคะเราเกิดมาเราต้องเคลียร์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่อยากจะเจอนะคะอยากจะบอกรักขอบคุณขอโทษให้อภัยใครก็รีบทำ นะคะรู้สึกว่ามันทำได้ยากนะคะแต่ถ้าเราอยากจะทำได้นะคะลองคิดใหม่ดูว่าทำนะคะง่ายทุกอย่างผ่านสบายฉันทำได้นะคะเพราะว่าความเชื่อถ้าเราเชื่อแบบไหนเราจะมีกำลังใจที่จะทำมันนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงมี3เคล็ดลับนะคะแบ่งปันฟรีค่ะ3เคล็ดลับมีความสุขได้นะคะ มีความสุขได้ใช้ชีวิตง่ายทุกอย่างผ่านสบายตามนั้นค่ะมีความสุขง่ายใช้ชีวิตง่ายทุกอย่างผ่านสบายนะคะไลฟ์ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ข้อแรกวันนี้วันดีมีความสุขข้อที่2คิดพูดทำสิ่งที่ดีเท่านั้นข้อที่3ดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงนะคะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรากำหนดนะคะเราอย่าไปคาดหวังนะคะคุณจงเชื่อว่าทุกๆวันเนี่ยนะคะคือวันที่ดีนะคะจงใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะซะนะคะวันนี้คือวันดีนะคะมีความสุขถ้าคุณอยากให้บรรยากาศดีนะคะคุณต้องบอกตัวเองว่าวันนี้วันดี นะคะมีความสุขทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดมันก็เป็นไปตามนั้นนะคะอยู่ที่เราคิดนะคะเราคิดไปทางไหนนะคะเราก็จะได้ทำในสิ่งนะคะที่เราคิดไปในทางนั้นนะคะคิดดีนะทำในสิ่งที่ดีนะคะ ได้นั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าคุณจะมีสภาวะอะไรอยู่ตอนนี้กำลังเครียดกำลังกังวลนะกำลังมีปัญหาสุขภาพกำลังมีปัญหาเรื่องงานกำลังมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามแต่จงเชื่อมั่นในพลังความดีของตัวเองนะคะว่าชีวิตของเรามันดีขึ้นแน่นอนนะคะชีวิตดีขึ้นนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีจิตใจที่แข็งแรงนะคะมีสติมีสมาธิมีปัญญานะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้วใช่ไหมคะทำอะไรมันก็ดีราบรื่นเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบาย นะคะนั่นเองเป็นไปตามนั้นนะคะต่อไปค่ะข้อที่2คิดพูดทำสิ่งที่ดีเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่เรานะคะจะ เขาเรียกประทับให้กับตัวเองประทับตาให้กับตัวเองว่าฉันจะคิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีและก็ทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นอันนี้คือเป้าหมายของแต่ละวันที่เราต้องทำนะจะทำได้นะคะ ดังที่เราคิดนะคะเราดังที่เราวางแผนนะคะครบสมบูรณ์หรือเปล่านะคะไม่เป็นไรให้เราได้มีเป้าหมายที่จะทำนะคะคิดแต่สิ่งที่ดีเป็นยังไงนะคะก็คิดแต่สิ่งที่ดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นวันนี้เช่นนะคะจะไปทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเจอคนที่ดีทำงานราบรื่นขายของดีขายของหมดนะชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนนะคะสิ่งที่เราคิดไว้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ คือคิดในทางที่ดีแบบนี้นะคะเวลาที่เรานะคะได้คิดแต่สิ่งที่ดีเรารู้สึกยังไงคะรู้สึกดีมีกำลังใจมีความหวังนะคะมีความสุข จริงไหมคะมันอยู่ที่เราค่ะความทุกข์ก็อยู่ที่เราความสุขก็อยู่ที่เราอยู่ที่วิธีการคิดลองเปลี่ยนความคิดดูนะคะคิดในสิ่งที่ดีนะคะมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีเป็นยังไงนะคะก็พูดนะคะแต่สิ่งที่ดีที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีแล้วก็มีความสุข นะคะไม่ได้ทำไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดให้ใครเกลียดชังกันนะคะไม่พูดใส่ร้ายป้ายสีใครนะคะไม่พูดดูถูกตัวเองนะคะไม่พูดดูถูกผู้อื่นนะคะคือพูดในสิ่งที่ดีเช่นคำพูดนะคะขอบคุณนะคะบอกรักนะคะขอโทษนะคะให้อภัย นะคะชื่นชมนะคะ ชื่นชมนะคะเวลาที่นะคะ นะคะเราได้รับความช่วยเหลือจากใครเขาช่วยงานเราเขาช่วยนะคะอะไรเราเราก็กล่าวคำว่านะคะขอบคุณหรือว่าเขามีอะไรมาให้เรานะคะเราก็ขอบคุณนะคะอวยพรได้ก็อวยพร นะคะ ขอให้ชีวิตมีความสุขขอให้โหยร่ำรวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ขายของดีขอให้เป็นที่รักของทุกคนขอให้นะคะโชคดีตลอดชีวิตนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่าไปนะคะคิดในสิ่งที่ดีแล้วก็พูดออกมานะคะคนที่รักตัวเองนะคะคนที่นะเข้าใจถึงความโชคดีจะไม่หวงคำชื่นชมนะจะชอบชื่นชมนะอยากจะเห็นคนอื่นรู้สึกดีมีความสุขนะคะไม่กลัวคนอื่นได้ดีนะคะคำชื่นชมเป็นพลังสร้างสรรค์นะคะที่จะทำให้คนคนนั้นน่ะเขาจะทำในสิ่งที่ดีมากขึ้นเช่นคุณชมลูกชมหลานนะคะว่าเป็นเด็กดีตื่นแต่เช้าขยันหมั่นเพียรนะคะแม้ว่าเป็นสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่คุณพูดทุกวันนะคะคุณปลูกนะคะฝังนะคะพลังคำพูดเนี่ยทุกวันเขาก็จะเป็นไปตามนะคะที่คุณพูดปากเราศักดิ์สิทธิ์นะคะกินพริกกินเกลือนะคะฉะนั้นแล้วคิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีพลังสิริมงคลมาอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะยิ่งเราพูดแต่สิ่งที่ดีให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจผู้อื่นนะคะคือพูดเพราะนะพูดหวานขานเพราะเนี่ยนะคะเท่ากับแล้วเราเรียกความโชคดีที่จะเข้ามาหาเรานะคะวันนี้เราไม่ดูถูกตัวเองไม่พูดนะคะดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้นะคะมันแย่โน่นนี่นั่นนะคะ เราภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนนะคะเราโชคดีมากๆใช้ความโชคดีนี้พัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะมีความรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะคะเก่งขึ้นนะคะสวยขึ้นด้วยนะคะแล้วก็หล่อขึ้นด้วยนะคะคือชีวิตของเรานะคะเวลาเป็นของมีค่านะคะชีวิตของเรานะคะต้องมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะต้องมีความรู้อะไรใหม่ๆนะคะเขาเรียกว่ามีความสุขนะคะ มีความรวยด้วยนะคะ มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะอันนี้คือนะคะข้อที่2นะคะคิดพูดทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น นะคะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถทำได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองชื่นชมตัวเองอุ๊ยเก่งมากขอบคุณนะที่ทำในสิ่งที่ดีเนี่ยนะคะเธอเก่งมากเธอสุดยอดมากที่ผ่านชีวิตมานะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนอายุเท่านี้30 40นะคะ36 37นะคะ40นะคะอายุเท่าไหร่เนี่ยนะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่เก่งมากนะคะที่อยู่มารอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้เราก็จะอยู่ต่อให้ได้นานที่สุดอยากจะอยู่ต่อให้ได้นานที่สุดนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อสะสมสิ่งที่ดีนะคะเพื่อทำในสิ่งที่ดีนะคะเพื่อเคลียร์ของเก่านะคะที่เราไม่อยากเจอนะคะก็ต้องข้อที่3ค่ะดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงอยากมีร่างกายให้แข็งแรงคิดเอานะคะเฉยๆได้ไหมนะคะไม่ได้นะคะร่างกายเราต้องการสารอาหารร่างกายเราต้องการการดูแลอาการพักผ่อนนะคะ เราก็ต้องดูแลใส่ใจนะคะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะจัดเวลาออกกำลังกาย สิ่งที่นะคะสำคัญนะคะที่จะทำให้เรานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหุ่นดีสมสัดส่วนสวยงามน่ะสิ่งแรกนะคะที่เราควรทำก็คือนะการกินต้องเลือกนะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะแล้วก็นะคะ เรียกว่ากินแค่พอเหมาะพอประมาณนะคะก็มีช่วงเวลาที่ ทำให้ร่างกายนะคะเราได้นะคะเอาไปใช้ด้วยนะคะช่วงที่เวลาให้อาหารย่อยเนี่ยนะคะก็คือต้องมีช่วงเวลาที่ได้พักนะคะพักกระเพาะนะคะคุณหญิงได้ฟังคลิปของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะชื่อคุณหมอหนึ่งนะคะที่เป็นแบบนะสูตรนะคะดูแลสุขภาพนะคะทั้งนะคะใครที่อยากจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมสัดส่วนสวยงามหุ่นดีนะคะหรือว่าอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีวิธีนะคะถ้าวิธีการลดน้ำหนักก็มีช่วงเวลาที่พักนะคะ พักในการนะคะให้ร่างกายเนี่ยได้ดึงของเก่าเอาไปใช้เนี่ยก็คือต้องพักนะถ้าอยากให้นะคะร่างกายได้ดึงของเก่าไปใช้เนี่ยก็พักร่างกายอยู่ที่นะ12 ชั่วโมงนะคะเราหยุดกินเวลาไหนเนี่ยเราก็พักไป12 ชั่วโมงเช่นสมมติว่าเราหยุดทานนะคะตอนเวลา6 โมงใช่ไหมคะเราก็นับไปนะคะอีกเท่าไหร่12 ชั่วโมงนะคะ เราถึงจะทานอีกมื้อหนึ่ง นะคะแล้วก็นะเลือกกินอาหารที่เขาเรียกว่า ที่มันย่อยง่ายนะคะแล้วก็ นะคะกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะร่างกายเราจะดึงของเก่าไปใช้เนี่ยนะคะดึงไขมันนะคะออกมาใช้มานะคะเผาผลาญเนี่ยร่างกายเราต้องได้รับโปรตีนเพียงพอนะคะให้เรารู้สึกอิ่มนะคะร่างกายจะรู้สึกอิ่มเมื่อได้รับโปรตีนที่เพียงพอโปรตีนจากอะไรคะเนื้อสัตว์นะคะ กุ้งหอยปูปลานะคะเป็ดไก่นะคะที่มันย่อยง่ายนะคะหรือจะเป็นไข่นี่แหละค่ะ ไข่ไก่ นะคะ ครูหนิงก็กินวันนะกินได้นะคะ หลายๆนะคะเขาเรียกว่าหลายๆฟองเลยนะคะเพราะว่ามีโปรตีนมีไขมันที่ดีต่อร่างกายนะคะก็นะคะสำหรับครูหนิงก็กินวันละโหนับประมาณ 3-4 ฟอง นะคะกินไข่ต้มเนี่ยค่ะก็ลดการนะคะทอดนะคะลดแป้งนะคะกินปกติเนี่ยค่ะกินธรรมดาปกตินะคะไม่ได้แบบโหยนะคะนับแคลอรี่หรอกค่ะแต่ว่าครูหนิงก็ดูแลสุขภาพด้วยการนะคะออกกำลังกายด้วยการฝึกโยคะ การฝึกโยคะการออกกำลังกายนะคะเป็นเพียงแค่ 20% ของการที่เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสมหุ่นดีสมสัดส่วนสวยงามแหละเป็นเพียงแค่ 20% เท่านั้นหลักๆเลยก็คือการกินการนอนหลับพักผ่อนคือการกินที่ดีที่ถูกต้องนั่นเองค่ะกินอาหารที่มันย่อยง่ายกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะ กับร่างกายของเราถ้าเรารู้สึกหิวนะคะยังไม่อิ่มนะคะชอบทานขนมนะคะกระจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าโปรตีนเราไม่พอก็นะคะดื่มอะไรที่มันเป็นโปรตีนอาจจะเป็นโปรตีนนะคะ นะคะสกัดนะคะอาจจะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะหรือว่าจะเป็น นะคะไข่ต้มนะคะอันนี้เป็นโปรตีนที่ดีเลยทีเดียวนะคะ นะคะเมื่อสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วมันก็ส่งผลต่อจิตใจของเราที่แข็งแรงเช่นเดียวกันมันไม่สามารถที่จะ มีความแข็งแรงอย่างใดอย่างหนึ่งได้มันต้องไปด้วยกันต้องควบคู่กันร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงแล้วเราจะดูแลจิตใจให้ของเราแข็งแรงได้ไงนะคะก็มีวิธีนะคะการที่เราจะให้กำลังใจตัวเองทำนะคะได้ด้วยวิธีการทำสมาธินั่นเองนะคะอยู่ในความนิ่งความว่างนะคะความสงบเนี่ยนะคะสักวันละ5นาที10นาทีนะคะคือเรามีเวลานอนหลับพักผ่อนให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วนะคะตั้ง6ตั้ง8ชั่วโมงเวลาที่เราจะชาร์จแบตให้กับใจของเราที่มีพลังมากมายเนี่ยนะคะเราก็ต้องทำทุกวันนะอาจจะเป็นนะคะ ก่อนตื่นนอนหรือว่าจะเป็นนะคะก่อนนอนนะคะก็ได้นะ5นาที10นาทีนะคะพอทำได้นะคะเราค่อยเพิ่มเวลาขึ้น นะคะทำได้ไม่ได้จะ นั่งได้ไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่านะคะจะนั่งได้ไม่ได้นะมีสมาธิหรือไม่มีสมาธินะคะไม่ใช่นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องไปกังวล นะคะลองปฏิบัติลองทำดูนะคะอันนี้ก็เป็น3เคล็ดลับนะคะที่มาแบ่งปันในวันนี้นะคะเป็นไลฟ์แบบกระชับนะคะเดี๋ยวครูหนิงมีภารกิจที่ต้องไปทำนะคะอีกหลายอย่างเลยนะคะก็อยากจะมาส่งความรักส่งความนะคะโชคดีนะคะส่งความปรารถนาดีให้กับพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้3เคล็ดลับมีความสุขได้ใช้ชีวิตง่ายทุกอย่างผ่านสบายนะคะข้อ1นะคะวันนี้วันดีมีความสุขนะคะวันนี้วันดีบอกตัวเองวันนี้วันดีใช้ชีวิตให้มีความสุข และให้เหมือนกับวันสุดท้ายของชีวิตอยากจะทำอะไรก็รีบทำซะข้อต่อไปข้อที่2คิดพูดทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นบอกตัวเองนะคะเขาเรียกว่าประทับตาให้กับตัวเองเลยว่านะฉันจะคิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเพราะว่าความดีจะทำให้ชีวิตของเรานะคะเติบโตงอกงามมีแต่สิ่งที่ดีเจอแต่โอกาสที่ดีเจอแต่คนที่ดีเจอสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็จะหายไปได้เร็วขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนที่นะคะเชื่อมั่นศรัทธาในความดีทำดีเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองต่อไปข้อที่3ค่ะดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงนะคะการที่เราจะมีชีวิตนะคะที่ดีนะคะง่ายผ่านสบายเนี่ยนะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสวยงามตามวัยแข็งแรงตามวัยนะคะแล้วก็มีจิตใจที่แข็งแรงจิตใจที่แข็งแรงก็ต้องการทำสมาธินั่นเองนะคะไปฟังครูบาอาจารย์ที่ถูกจริตนิสัยใจคอของคุณนะคะแล้วลองทำตามดู นะคะ วันละ5นาที10นาที นะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสุขง่ายขึ้น อะไรก็ผ่านง่ายผ่านสบายมากขึ้นพลังของสมาธิจะทำให้คุณมีสติมีปัญญาเมื่อมีสติมีปัญญาทำยังไงคะเป็นยังไงคะชีวิตนะคะอะไรก็รับมือได้แก้ไขได้นะคะจะทำมาหากินก็นะคะถูกช่องถูกทางนะคะมีแต่นะคะโอกาสที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะไม่ต้องเชื่อครูหนิงลองทำดูค่ะครูหนิงทำอยู่เช่นเดียวกัน นะคะมีบททดสอบเยอะนะคะแต่เราไม่ย่อท้อเราคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกที่แบบวันนี้เราต้องจัดการยังไงต้องทำยังไงนะถ้านะคะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนดูแลตัวเองณปัจจุบันพักเรื่องงานพักเรื่องเครียด ดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะคะเดี๋ยวสิ่งที่ดีเราก็จะคิดออกเองเดี๋ยวเงินทองมันตามมาไม่ใช่ว่าโอ้ยนะคะรู้ว่าตัวเองทุกข์ตัวเองเครียดตัวเองดูไม่สุขภาพไม่แข็งแรงแต่ก็ยังฝืนนะคะอยู่เนี่ยนะคะมันก็ไม่ดีนะคะเราก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษานะคะเราก็ค่อยไปทำงานนะทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้นด้วยตัวเราเองนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะวันนี้มีความสุขไหมคะเช็คตัวเองดูสิคะว่ามีความสุขไหมรู้สึกดีไหมถ้ายังไม่มีความสุขนะคะออกไปมองท้องฟ้า อะไรที่เราเห็นแล้วสบายตาอะไร นะคะพื้นที่ไหนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ นะคะเสียงไหนที่เราฟังแล้วสบายใจเราก็ฟังเสียงไหนที่มันทำให้เราแบบหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะพูดจาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะก็เอาตัวเองออกมาอย่าไปฟัง นะคะอะไรที่เราฟังนะคะแล้วรู้สึกดีมีความสุขนะได้กำลังใจได้พลังชีวิตอ่ะก็ฟังอะไรที่เรามองนะคะแล้วสบายตาสบายใจนะคะก็ไปดูอยู่ที่ไหนแล้วรู้สึกเย็นสบายมีความสุขนะคะนั่นแหละค่ะคือความสุข <laughs> นะคะ นั่นแหละค่ะคือความสุขอะไรที่เป็นความสะอาดสบายหูสบายตานะคะ มีความสบายใจเรียกว่าความสุขนะคะความสุขไม่ใช่เรื่องยาก มีความสุขง่ายอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะคะอะไรมันก็ดีขึ้นไปหมดนะคะก็ใครมีคำถามอะไรนะคะอยากจะถามอะไรก็เขียนมาได้ใต้คอนเทนต์นี้อยากจะให้ครูหนิงพูดเรื่องอะไรก็เขียนมาได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวครูหนิงมาตอบในวันพรุ่งนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะอารมณ์ดีนะคะวันนี้วันดีนะอารมณ์ดีมีความสุข คิดพูดแต่ทำนะคะคิดพูดทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น นะคะเพราะพลังความดีมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นะคะอยากจะเจอนะคะรักแท้ก็ขอให้เจอรักแท้อยากให้สิ่งไหนที่ไม่ดีในชีวิตออกไปเร็วๆก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปในชีวิตของคุณเร็วๆนะคะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าบริหารเวลาให้มีค่านะคะบริหารเวลาให้มีค่ากับทุกๆอย่างนะคะกับเรื่องงานเรื่องความรักสุขภาพครอบครัวนะคะ แล้วสิ่งที่ดีมันก็จะทยอยเกิดขึ้นกับคุณได้เองนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะวันที่13พฤษภาคมนะคะยังอยู่ในช่วงโปรนะดีๆของเดือนพฤษภาคมอยู่นะคะก็มีโปรขิงผงประจำเดือนพฤษภาคม 2515 นะคะซื้อครบ500นะคะจะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะเป็นสินค้า pre-order นะคะทำจากนะขิงแก่ 100% นะคะซองละนะ100 กรัม50 บาทแล้วก็ขนาดกล่อง112 กรัมนะคะ79 บาท นะคะทำจากขิงแก่ 100% นะคะสูตรหวานน้อยไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะทานแล้วนะคะเลือดลมไหลเวียนดีนะคะผิวพรรณดีความจำดีนะคะหน้าตาสดใสเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ลดอาการนะปวดประจำเดือนนะคะทำให้นะคะร่างกายนะสดชื่นนะคะดูแลสุขภาพของเรานะคะให้แข็งแรงก็แนะนำขิงผงนะคะก็สั่งมาได้เนาะนะคะแล้วก็นะคะใครที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มสูตรอาหารสไตล์ครูหนิงนะคะก็เรียนเชิญเข้ากลุ่มได้นะคะมีเมนูหลากหลายเมนูเลยค่ะที่จะทำให้คุณนะคะได้ไปลองทำดูเป็นเมนูสร้างความสุขสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะคะอยากได้นะคะอยากเรียนรู้นะเพิ่มเติมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์อยากได้เมนูฟรีเพิ่มเติมก็มีในช่อง YouTube นะคะพิมพ์ว่าครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะก็จะเจอนะคะก็ลองทำดูนะคะถ้าชอบถ้าใช่นะคะก็ลองนะคะทำดู นะคะถ้าอยากรู้ว่าตัวเองอยากชอบทำอะไรก็ต้องทำดูค่ะเท่านั้นนะคะถึงจะรู้ไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวนะทำหลายๆครั้ง นะคะทำหลายๆครั้งนะคะอยากจะทำอะไรได้มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเนาะมันจะต้องทำให้มันสำเร็จนะคะเวลาที่เรารักที่จะทำอะไร สังเกตไหมคะเราจะทำสิ่งนั้นได้นาน แล้วก็จะนะคะเชื่อมั่นนะในสิ่งที่เราทำด้วยจะไม่แคร์คนอื่นว่าจะคิดยังไงกับเรานะคะจะไม่หยุดทำเวลาที่มีคนตินะคะมีคนว่ามีคนนินทาคุณจะปกป้องความฝันปกป้องนะในสิ่งที่คุณรักนะในสิ่งที่คุณมีความสุขแล้วก็ทำต่อไป นะคะจงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำอะนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนำชีวิตโชคดีนะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะวันนี้คุณหนิงต้องขออนุญาตนะไปพักผ่อนก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้โอ้ยลืมบอกไปนะคะ วันวิสาขบูชานี้คุณหนิงจะทำขนมไปร่วมงานนะคะบวงสรวงหลวงพ่อโตที่วัดศรีป่าสักนะคะด้วยกัน6โตกเลยทีเดียวนะคะก็มีขนมปุยฝ้ายขนม ต้มขาวนะคะแล้วก็ขนมชั้นนะคะเมื่อคืนนี้นะคะคุณสามีคนหนิงก็ลองทำใบตองที่จะรองนะคะเพื่อความสวยงามนะแล้วก็ใครอยากจะร่วมบุญนะคะด้วยกันก็นะถ้าสะดวกเป็นปัจจัยก็ส่งมาได้ที่บัญชีกาแฟได้เลยนะคะก็บอกว่าร่วมบุญนะคะทำบุญ100 200นะคะ20 บาทนะคะ30 บาทนะคะแล้วแต่นะคะความศรัทธาของคุณนะคะถ้าไม่สะดวกเป็นเงินก็โมทนาบุญร่วมกันนะคะคุณหนิงก็ซื้อของมานะคะก็ครบแล้วล่ะนะคะก็เพิ่มเติมอีกนะคะในวันนี้นะคะใครที่อยากจะร่วมบุญในบุญที่ยิ่งใหญ่ ในวันวิสาขบูชานี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะก็เป็นปีแรกที่คุณหนิงมีโอกาสที่จะทำขนมไปร่วมงานพิธีบวงสรวงนะคะ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ค่ะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะใครอยากจะเรียกความเป็นสิริมงคลนะคะนำความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวนะคะก็ร่วมบุญกันมาได้ นะคะโอเคค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะนะคะโชคดีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายมีความสุขเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้อารมณ์ดีทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นชีวิตคุณจะมีความสุขง่ายแล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะรักทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะคุณทำได้นะคะทุกอย่างผ่าสบายคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอทำแต่สิ่งที่ดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสใจเบิกบานพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายค่ะ